อันนี้โซโซจะมา
เมนูนี้มันจะหอมเนาะ บอกว่าพิมพ์ห้าไปกินกระเทียมดองมา
อันนี้หอมเนาะแต่ว่าป้าก็ผิดนึงบ่หอม ข้าไก่ก่อนที่จะมาเฮ็ดในเมนูต้มโค้กในมื้อนี้ทุกคนแล้วก็จะมี
ใส่น้ำมันเครื่องลงไปก่อนเฮ้ น้ำมันพืช
แม่ข้าวคลุกมันเข้ากัน
แซ่บแฮงทุกคน ว้าว
ไข่ใหญ่ๆซ้ำๆเลยทุกคน
สีสันน่ากินมาก โอ้โห เยิ้มๆ เอาถึงว่า
สบายดีจ้าทุกคนมาแล้วมาพบกับซองข้อง <laughs> แต่ซื้อซองนี้ <laughs> ซื้อซองยัง <laughs> ซื้อซอง <laughs> อ่ะทุกคนมา ให้ซ้ำเกลือกันต่อคนเลย
โซ่แซบนัวครัวไทยลาวเห็นบ่ทุกคนขนาดว่าชื่อซองของตัวเองยังบ่จื้อยังจำบ่ได้เลย ซาโซ่นี่
หลังจากที่ว่ามิดไปโดนโพทุกคนจะว่าลืม
แม่นซาโซ่นี่เป็นหนักแล้วได้นี่ อ่ะซาโซ่แนะนำกลับมาแล้วห้องครัวของเราทุกคนเบิ่งวิวตึมมันนึงก่อน นะบรรยากาศกับน้ำคลองสีเหลืองละ
วันนี้เราจะมาตำซ้ำเกลือให้เบิ่งก่อน <laughs> สลากผักชีลงไปทุกคน แล้วก็จะมีผักเทียม แล้วก็จะมีพริกไทยซึ่งว่าเมนูนี้ที่จริงซาโซก็เคย เห็น FC คอมเมนต์เทื่อนึงได้บอกให้เฮ็ดเมนูนี้ให้เบิ่งได้นะทุกคนเราจะมาลองเบิ่งนำกัน
แม่น
อันนี้ซาโซจะมา
เมนูนี้มันจะหอมเนาะ บอกว่าพิมพ์ห้าไปกินกระเทียมดองมา
อันนี้หอมเนาะแต่ว่าป้าก็ผิดนึงบ่หอม
บ่พิมพ์ห้ากินกระเทียมดองมานี่ซาโซกะ
บ่เห็นกินหยังก็กินแต่เป็นอันนั้นก็
เดี๋ยวซาโซตำมันซ้ำเกลือก่อนซ้ำเกลือก็บ่มีหยังก็มีที่ทุกคนรู้เลยเพราะเราก็เฮ็ดมาหลายเมนูแล้วเนาะซ้ำเกลือเนาะ
แม่น
แล้วมันจะหอมๆซ้ำเกลือจะหอม หยอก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 
แม่นแท้เด้อทุกคน
อ่ะทุกคน สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องบรรยากาศโอ้ยเสียงทุกอย่างเลยทุกคนเสียงนกเสียงกาเสียงโคกเสียงตำเสียงทำอาหารมาครบกันเลยมื้อนี้ เมนูนี้ก็คือเก้าทุกคนตามที่ FC ข้อกันเข้ามาไล่เลยนะเมนูอาหารดังของเมืองไทยอีกแล้วซึ่งว่าเป็นสิ่งที่ว่าบ่าวพิมพ์เคยทำมาก่อนแล้วเมื่อหลายปี 4-5 ปีหลัง แต่ว่าสูตรที่บ่าวพิมพ์ทำบ่แม่นแบบนี้เลยทุกคน บ่าวพิมพ์ทำมั่ว ซาโซ่เลย
เป็นหยัง
ซาโซ่ก็ทำมั่วบ่ ยัดเข้าไปในหูดังเลย
เอามาโม่เพื่อ
อ่ะเดี๋ยวเราท้าเบิ่งทุกคนว่าจะเป็นเมนูหยังเพราะว่าเฮามื้อนี้เฮาจะมีแบบเครื่องดื่มเย็นๆแม่นบ่ซาโซ่ มื้อนี้เราจะมีเครื่องดื่มเย็นๆ
แม่น นี่ทุกคนอันนี้คือวัตถุดิบหลักของอาหารที่จำเฮ็ดในมื้อนี้ก็คือต้มโค้ก ไก่ต้มโค้กทุกคนเดี๋ยวเราจะซื้อน่องไก่มานี่ละมาพิมพ์นี่ ก็จะเป็น ข้าไก่ก่อนที่จะมาเฮ็ดในเมนูต้มโค้กในมื้อนี้ทุกคนเราก็จะมีเราจะเฮ็ดน้ำแจ่วซีฟู้ด
แม่น โอ้โห
ราด
ราด
ไก่ต้มน้ำปลา <laughs> ไก่ต้มโค้กของเราทุกคนมาลงมือเฮ็ดเลยทุกคน
ไก่ต้มโค้ก โอเคอ่ะเดี๋ยวซาโซเริ่มขั้นตอนแรกก่อน มุ่นไปมุ่นมาแล้วกดมุมกล้องก็อาจจะเวียนหัวนิดนึง เดี๋ยวว่าคัดขั้นตอน
แม่นแม่น
ซาโซต้องเฮ็ดเนี่ยก่อนนี่ ใส่น้ำมันลงไปคั่วก่อนเห็นบ่
แม่น
ขั้นตอนก็ค่อนข้างจะสับสนเลยทุกคนเบิ่งคือว่าง่ายๆทีแรกคือว่าเอาไก่มาต้มสักโคกแล้วปรุงเครื่องบ่แม่นเด้ ต้องใส่เครื่องปรุงบ่แม่นแต่ว่าต้องได้มีขั้นตอนหลายๆอย่าง นะ
ใส่น้ำมันก่อน
ใส่น้ำมันเครื่องลงไปก่อนเฮ้ น้ำมันพืช
สมมุติตอนเราไปเบิ่งทุกคนมันก็มีหลายสูตรแห่งเด้อทุกคนสู่ ฟ้าวดราม่าเด้อเราเอาสูตรที่เราสามารถที่ว่าจะเฮ็ดได้เด้อทุกคนนี่
แสดงว่ามุกน้ำมันเครื่องบ่พิมพ์ลิ้นไปกีบ่มีความหมายเลย
บ่
ซ้ำเกลือลงไปผัด ให้มันหอมๆ โอ้ เป็นสามเกลือ
โอ้หอมแฮงทุกคน
เดี๋ยวสามเกลือนี้ว่าพิมพ์ยังงงอยู่ว่าแม่นอันเขาสามารถเอิ้นเป็นเครื่องพริกแกงได้บ่ทุกคนหรือว่าบ่ได้เนาะคันว่าพริกแกงมันต้องแบบมีพริกเข้าไปเนาะ
แม่น
แต่นี่เป็นสามเกลือก็อาจจะเป็นแบบอันน่ะ เนี่ยก็เครื่อง
สามสมุนไพร
สามสมุนไพรประจำครัวเรือนของบ้าน FC นั่นแหละนะตามที่พวกเขาเข้าใจ
โอ้หอมแฮงแล้วบ่พิมพ์เอาใส่น่องไก่ไปเลย
น่องไก่นี่ต้องเอาไปผัดวันนี้ซะโซ่
แม่นถ้าเอาผัดเลยแบบนี้
ว่าพิมพ์ทำความสะอาดล้างน้ำเกลือมาหมดแล้วทุกคนน่องไก่นะ
แต่บ่พิมพ์ต้องทำความสะอาด ปากด้วยเด้อ
แม่บ่พิมพ์ต้องทำความสะอาดกินปากหน่อยนึงเฮ้ย บ่ต้องบอกนะนั้นบ่ต้องว่านั้นซะโซ่เดี๋ยวทุกคนจะฮู้ว่าบ่พิมพ์ปากเหม็น
แน่
บ่แม่นทุกคนอันนี้
ยังบ่ได้ฮู้
เว้าหยอกกันซื่อๆ
แน่
มึงน่าจะโซ่กูจะโซ่เป็นคนมักเว้าหยอก
ความจริงความจริงทุกคนบ่ <laughs> เว้าความจริงบ่เว้าลิ้น
ตอนเช้าอ้อยยาได้บ่เว้าละพอแล้วเราเฮ็ดอาหารเนี่ยบ่คือ
เราจะผัดบัดนี้เลยบ่พิมพ์
ผัดไก่หอมเนาะกับสามเกลอ
ผัดให้มัน แม่นซอสให้มันเข้ากัน
คือว่ายังบ่ทันใส่เครื่องปรุงเทื่อเนาะ
ยัง เพราะมันมีหลายสูตรแฮงเด้บ่พิมพ์บางคนเพิ่นก็เอาไปจืนก่อนไปบางคนก็ไปหมักก่อนนะ
เอาขิงผัดซะก่อนเนาะให้มันหอม้
โอ แน่ลืมเลยเด้บ่พิมพ์
ลืมละซาโซ ขิงสามอย่างขิงสามเปียง
แต่บ่พิมพ์บ่เว้ามันก็ลืมชื่อประเทศทุกคน
ใส่ขิงอ่อนลงไปเข้าไปผัดมันให้หอม บอกเลยทุกคนหายไปหลาย EP เลยอาหารเมืองไทย รู้สึกว่ากลับมาครัวแม่นรู้สึกว่าแบบโคตรตื่นเต้นเลยนะ
กลับมาให้ก็ยังตื่นเต้นอยู่ทุกคน คือแต่ว่าหากลับมาเริ่มเฮ็ดใหม่นะทุกคนหากเริ่มเฮ็ด
ถึง อาจจะเบิ่งคือแบบแปลกๆเลยทุกคนแล้วอีกอย่างอันมุมระเบียงแคมแม่น้ำโขงเนี่ยเราก็บ่ค่อยได้ถ่ายช่วงหลังๆมานี้ก็บ่ค่อยได้ถ่ายแล้วรู้สึกว่ากลับมาถ่ายก็แบบเป็นแปลกๆเลยทุกคนตื่นเต้นนะ อ่ะในระหว่างที่รอให้ซาโซ ผัดไก่ห้อมเดี๋ยวว่าพิมพ์จะ ไป หุงข้าวสวยร้อนๆก่อนทุกคนนะ
พอมาแซ่บบ่พิมพ์เอาโคกลงแล้วนี่นะ
อ่ะ ซาโซว่าไปบ่ได้เทื่อไปบ่ได้เทื่อเอาน้ำโคกลงก่อน
คั่วไก่หั่นหนึ่งก็ถือว่าซาโซจะเอาโคกลงเลย มาทุกคนใส่โคกลงไป
การใช้โคกต้องเขย่าก่อนแล้วค่อยใส่
เอาวะก็บ่บอกแต่ทำอิฐเนาะบ่ทันละกัน มาใส่ลงไปเลย โอ้รสชาติเป็นได้บ่พิมพ์ตอนบ่พิมพ์เคยกินนี่
ก็ น่าจะออกหวานๆนำหอมโคกหอมซ้ำเกลือบอกประมาณนั้นแหละป่ะตามที่ว่าพิมพ์เดาๆเบิ่ง
ใส่หมดบ่หรือว่า
ใส่หมดเลยเราจะตุ้น
หมดเลยว่ะ
แม่นตุ้น
บ่หลายโพดบ่
เดี๋ยวเอาให้ท่วมขาไก่โอเคได้ละ พอขาไก่ของเรานี่ใส่ซองแพ็ค ประมาณ6ขานะทุกคน
คนได้บ่นี่
แม่นเคลียร์ไก่ให้อันน้ำโคกท่วมนิดนึงแล้วก็ ตุ๋น ทิ้งไว้ อันนี้ที่ขึ้นเป็นฟอสนี่บ่เป็นฟดนะทุกคนอันนี้คือฟองของโคก <laughs> เวลาเราเทลงมันจะขึ้นเป็นฟอง นะ ถ้าว่าแปลกบ่
มันก็แปลกๆดีว่ะพิมพ์
แปลกบ่แปลกเลยทุกคนเพราะว่าเอาน้ำโคกที่ว่าเป็นของหวานแล้วมาเฮ็ดใส่กับของขาว เดี๋ยวเราจะได้มาซีมกันแบบจริงจังแหละเป็นแบบสูตรเด็ดๆจากเมืองไทยแบบนี้นะทุกคน เพราะว่าคือว่าพิมพ์บอกแหละเมื่อก่อนว่าพิมพ์เคยทำคลิปอาหารมาก่อนนะทุกคนแต่ว่าพิมพ์บ่ได้เฮ็ดแบบนี้ <laughs> คนละอย่างกันเลยอันนั้นว่าพิมพ์เฮ็ดสูตรตามใจนะตามใจตัวเอง แต่มาเห็นสูตร ต้มโคกของเมืองไทยแล้วมันก็รู้สึกแบบว่าโอ้โห ต่างกันหลายทุกคนแต่ว่ารสชาตินี่บ่รู้เป็นจั่งใด
แม่นเดี๋ยวซาโซจะตุ๋นไว้ให้น้ำมันฟดขึ้นมาแล้วค่อยมาปรุงกันเครื่องปรุงก็จะบ่ได้มีหยังหลายบ่พิมพ์ นี่เขาจะใส่ซีอิ๊วขาวจะมีเกลือนิดนึงแล้วก็ใส่ซอสหอย ประมาณนี้3อย่างถือว่าจบ
แล้ว ซอสปรุงรสบ่มีบ่ซอส
บ่มี
บ่มีแล้วซอสเอามาเพื่อหยังซอสปรุงรสฟ้าเขียว ซอสเอามาเพื่อหยัง
เพิ่มมาก่อน
บ่พิมพ์เอามาเองจับมาผิดเฮ้แล้วเจอกันทุกคนหลังจากที่ว่าโคกของเฮา เดือดปุดๆนะจ๊ะ
มาทุกคนถือว่าเริ่มเดือดกันแล้วถือว่าเป็นอันนี้แบบพิมพ์
อันนี้เพิ่นสูตรเพิ่นบอกว่าห้ามบ่ทาตักทิมก็ได้บ่ทาหยังก็ได้เพราะว่าเป็นฟองของอัน
ทุกคน
น้ำโคกซื่อๆซะโซ
คนได้บ่ล่ะ
คนได้เราเริ่มปรุงเราก็ได้คนเลย
อ๋อ โอ้ซี่มันก็ได้อยู่ได้ทุกคน น่าจะออกเป็นแบบพะโล้บ่เนาะ
แม่น
สีของมันใช่ไหมล่ะคล้ายคือแบบว่าพะโล้น่ะ
ที่พะโล้แต่รสชาติน่าจะต่าง ซะโซปรุงก่อนทุกคน
เกลือหยิบมือหนึ่ง
มือกับซาโซล้างมาแล้วเด้อทุกคนมื้อวานนี้
<laughs> จะมาเอาคืนบ่ได้เด้อ จะเป็นซีอิ๊วขาว
ซีอิ๊วขาวก็เป็นสีดำเหรอจ๊ะ
อย่างว่าดำคือหน้าบ่พิมพ์นั่นแหละ
เพราะซีอิ๊วขาวดำคือหน้าบ่าวพี่แม่
มันจืด
ตลก ตลกนะเนี่ย
มาสดหน่อย
ซอสหอยนางรมเขาใส่แนวเป็นเนี่ยก็เคยเป็นตุกเนาะ
แม่น
เป็นตุกเนี่ยมันจะประหยัดกว่าทุกคนเพราะว่าได้ไล่
มันชืดเดี๋ยวก็ได้หลายกว่า
ราคาถูก
ให้มันแพงเป็นน้ำแพงน้ำแก้วเด้ๆบ่พิม
โอ้โหว่าจะมีเนี่ยก็เรื่องของรสชาติหรือบ่เขาใส่ตัวอัน นี่แต่ว่าก็เข้มข้นดีก็แซ่บอยู่ทุกคนเขาเอากินมาไล่ละ
กระเป๋าแบบนี้มันบ่พอพิมพ์เราจะตุ๋นไว้จนกว่าน้ำมันจะแห้งให้
แม่น น้ำแห้ง
ซึมเข้าไปในเนื้อไก่ของเราทุกคน
ไก่ค่ะไก่น่องไก่ต้องเปลี่ยนสี
น่องไก่ มื้อนี้เราเฮ็ดก็ประมาณ6น่องทุกคน
6-7 น่องนี่แหละ
แม่นเพราะว่าจะให้ครอบครัวได้ชิมนำ ก็จะมีเด็กๆนำ เด็กๆน่าจะมักอยู่
มา เดี๋ยวซาโซ่ปิดฝ้าไว้
นี่ประมาณนี้ทุกคน เราจะตุ๋นไว้เลย นี่ทุกคน
โอ้โห สีสันทุกคน สีสวยมากสีน้ำโคกเนาะซาโซ่เนาะ
แม่นอู้ทุกคน
น่ากินแหง บอกเลยว่านุ่มแห้งเลยนี่พอพิมพ์เบิ่งบ่ออก
บ้านเราก็บ่เห็นผู้ใดเฮ็ดขายจักเทื่อเดะเนาะเฮ็ดกินจักเทื่อ
โอ้สีแบบเงางามเนาะซาโซ่เนาะสีเงาเลื่อมเลยทุกคนเงาใสเลยตักขึ้นมาเบิ่งดูโอ้โหเนื้อจะหลุด
แม่น นี่นะทุกคน ว้าวเปื่อยแล้วบ่นี่สุกแล้วเนาะ
สุกแล้วสุกแล้ว
แห้งเหมือนเดี๋ยวขอชิมน้ำนิดหนึ่งก่อนทุกคน
มา โอเคเดี๋ยวซาโซ่ชิมก่อน
บวงก่อน ว่ารสชาติจะเป็นจั่งใดทุกคน
เขาห่อกับเกี่ยมไปแล้วทุกคนหิ้วเข้าเลย เพราะมันต้องลดเอาออกจะบ่เค็มจัดบ่ยังซาโซ่ต้องแบบพอมีน้ำจิ้มซีฟู้ดได้ โอเคบ่
น่าจะแซ่บแล้วบ่พี่มันออกเป็น
เบิ่งว่าพิมพ์ซีเบิ่ง
น่าจะหวานน้ำโค้กแป้งเราบ่ได้ใส่น้ำตาลเด้ทุกคน
มันบ่ โคกว่าน
แม่นๆนะผมว่าได้มาจากโค้กแหละบ่พิม
กินซ้ำเกลือ
แม่นๆหอมพริกไทยกับรากผักชีพวก กระเทียมขึ้นมาทันทีเลย
โอ้โห โอ้โห
เนาะ
แซ่บแฮงทุกคน
แซ่บ
โอ้โหแซ่บแฮงทุกคนนำแบบเข้มข้นกันเลย
พอดีตอนนั้นกำลังพอดีบ่พิมพ์น้ำน่ะ
หอม หอมซ้ำเกลือแล้วก็หอมกินโค้กกินโค้กที่ว่า น้ำตาลนี่ก็ถือว่าลดไปหลายเลยทุกคนบ่หวานจัดนะ อ่ะซาโซตักเลย แซ่บแฮงทุกคน
น
ว้าว
ี่ ข้าวใหญ่ๆฉ่ำๆเลยทุกคน
สีสันน่ากินมาก อือหือ
ตักหาข้าวกันเนาะ
อือหือ ว้าวน้ำราดนิดนึง นี
ว้าวทุกค่น
น่ากินมาก
นี่ ไก่ต้มโค้กของเราทุกคน
ว้าว
น่ากินแฮง มา
ยอด แต่ซาโซซิมเลยอย่าลืมน้ำจิ้มซีฟู้ดบ่าวพิมพ์บ่ได้ทายเบิ่งนะบ่าวพิมพ์เป็นคนทำเลยทุกคน นี่จิ้มซีฟู้ดเราใส่ เนี่ยก็เครื่องปั้นปั้นเอาจะละเอียดเลยนะ เดี๋ยวซาโซซิมก่อน อ่ะจัดนิดนึง จิ้มซีฟู้ด นี่ อ่ะเอาเลย แบบนี้เลยได้ทุกคน
แม่น
เราบ่ได้มีผักเนี่ยเลยเราวันนี้
บ่มีอะไรบ่พิมพ์เอาสดๆเพียวๆแบบนี้เลย
ซาโซเบื้องนี้มืดมืดหน้ามืด เป็นเบื้อง
เปลี่ยนจานข้าวก่อน
โอเค มา
มาจัดน่องหนึ่งก่อนทุกคนน่องง่ายๆเลยอู้ยน่ากินแฮงพี่น้องเอ้ย
น้ำจิ้มซีฟู้ด
อุ้ยเนื้อบ่พิมพ์
หลุดเลยเนาะ
แม่น
เขาต้นเป็นเกือบชั่วโมงเลยทุกคนน้ำโคก
คือสิเปื่อยแห้งเลยทุกคน
ซาโซลองกินแบบบ่ใส่น้ำจิ้มซีฟู้ดลองเบิ่ง
แม่น ถ้าแต่น้ำมะระนี่ทุกคน
โอ้โห กินมาก
มา
อ้าว เอาเลย จังได้ ส่ายหัวบ่เว้าหยังมีแต่ส่ายหัวอย่างเดียว
ฮ้อนดูเลยบ่พิมพ์ อยากบอกว่าทุกคนรสชาติมันกลมกล่อมแฮงบ่พิมพ์หวานกำลังดีเลย
กลมกล่อมอีกละ
แม่นหวานกำลังดี
ถือว่าการพรีเซนต์เรื่องรสชาติของซาโซนี่มีตั้งแต่เริ่มต้นมันมีแต่กลมกล่อมอย่างเดียวนะบ่มีแบบหวานบ่มีมันบ่มี
กลมกล่อมแล้วความรสชาติมันแซ่บพอดีเป๊ะแล้วนะบ่พิมพ์เลยออกหวานจะบ่หวานหลายมา
จิ้มซีฟู้ดทุกคนคุ้นๆ
แจ่วซีฟู้ดของบ่พิมพ์
น่าตกใจมาก
ทุกคน น้ำลายแตกยาวๆอีกแล้ว
พอพิมพ์ว่าให้เต็ม10คะแนนเลยเต็ม1,000คะแนนเลยทุกคนเพียงซิมแค่นำก็ฮู้
บ่ฮักแม่นๆ
โซซีม มา
อืม
เดี๋ยวโซโซ พอพิมพ์ว่าจับเป็นข้าขึ้นมาแล้วแบบเอาจิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดนี่คือแบบ สุดยอดเนาะสด
แห้งสุดบ่าวพิมพ์
สดเข้าฮ้อนๆใส่
น้ำจิ้มมาซานี่แห้งสุดยอด
บ่
แม่น
ได้แล้วบ่
ไม่ค่อยคำนึงก่อน
<laughs>
เอาบนนั่งนิดนึงก่อนทุกคน
เดี๋ยวซาโซกินก่อน
อุ้ยนั่งมันเปื่อยแห้งทุกคน นี่นะ นั่งบ่พิมพ์
มื้อนี้เราขออนุญาตยืนซีกินแบบชิวๆเด้อทุกคน ตักน้ำจิ้มซีฟู้ดใส่
ปลาน้ำจิ้มซีฟู้ดของบ่าวพิมพ์นี่กะ
สุดยอดบ่
เด็ดแห้งทุกคน ใส่เข้ากัน อุ้ยแซ่บแห้งทุกคน
คือข้าวมันไก่เลยเนาะซะเนาะ
แม่นๆ
ซี่แบบ
กลับไปข้าวเป็นซี่กับแบบไก่ต้มน้ำปลาเด้แต่รสชาติต่างกันทุกคน
อ๋อ
อืม
อ้าวจับกล้องพอแล้ว
สุดเลยบ่าวพิมพ์
ซาโซจับกล้อง เดี๋ยวว่าพิมพ์จะซิม
เนื้อล้วนๆนี่คำ
เอา มาเบื้องนี้เดี๋ยวหน้าดำเลย
นุ่มค่ะ
จานซาโซไปอยู่เบื้องนั้นมานี่ โอ้โห เอาพิมพ์เอาข้านี่เลย
ที่จริงมันก็บ่ได้เฮ็ดยากเด้เนาะบ่พิมพ์เนาะ
วันนี้เพียงแค่มันใช้เวลาในการตุ้น
แม่นๆสำหรับเพราะว่าเราตุ๋นนี่ก็เกือบชั่วโมงอยู่ทุกคน
แล้วพิมพ์ก็ซิมนี้กับ
ใช้ไฟอ่อนๆ
นำก่อน
น้ำก็ข้นแห้งแซ่บโดยที่บ่ได้ปรุงหยังเพิ่มเลยทุกคน
มาคำแรกเข้ามาพิมพ์ โอ้โห
ฮ้อนอีกแล้ว
<laughs> ความนุ่มของเนื้อไก่ บ่จำเป็นต้องย่ำบ่จำเป็นต้องเคี่ยวโดนทุกคน
แบบมันละลายในปากเลยนะทุกคน
ความหอมของอันน้ำโค้กอ่อนๆแล้วก็ กินของซ้ำเกลือนะทุกคน มา ทีเด็ดคือ น้ำจิ้มซีฟู้ด โซมาหม้อราดใส่ ว้าวฉ่ำๆจ้า ฉ่ำๆเด้อจ้า เด้อ อุ้ย โอ้พระเจ้า อร่อยมาก แซ่บแฮงทุกคน นี่เลยเอาโซ่ มาพิมพ์ขออนุญาตราด นี่
ว้าว
ราดน้ำจิ้ม ต้องอย่างนี้ครับ โอ้โห เยิ้มๆ
สุดจริงๆแม่นบ่
ยอดทุกคน แบบมันบอกแบบ บ่ได้ทุกคนต้องกินจริงจังแล้วมาซาโซ
มา
เดี๋ยวเข้ามาจัดมุมนั่งกินแซ่บๆทุกคน
มา
โอ้ยทุกคน ซาโซก็ล่อยกินไป อีกข้างหนึ่งละ น้ำจิ้มซีฟู้ดอุ้ยซีฟู้ดก็สุดเด็ดเลยเนาะซาโซเนาะ
แม่น
พอผ่านมาหันเฮาใช้วิธีตำแล้วมันบ่ค่อยละเอียดพอมาปั่นแบบ ดนๆนานๆแล้วโอ้โห
นี่นะทุกคน
สุดมาก
ยังแซ่บอยู่คือเก่าทุกคน
เป็นเมนูที่แบบบ่ผิดหวัง ที่ว่า FC ส่งคอมเมนต์มาบอก
เอาไปแล้วน้องหนึ่ง อากาศกำลังอบอ้าวเลยทุกคน
เราพิมพ์แห้งเอานั่งไกลต่อไฟ มาก
ขอจัดแบบบ่พิมพ์จากบ้านหนึ่งก่อน
สุดซะโซ่สุดๆ
นี่ทุกคน ราดใส่ อู้ข่าไก่
เอาถึงว่า กินใส่กับ น้ำจิ้มซีฟู้ดนี้มันจะเพิ่มมาหลายอย่างเลยทุกคน ความเผ็ด ความแซ่บความหอม ทุกอย่างแห้งมาเยอะเลยนะ ไม่ใช่ไม่ใช่ มาสบายดีก่อนไหม
น้องนะคุณมา
สบายดีไหม สบายดีก่อนไหม สบายดี
สบายดี
คุณมาแล้วคุณกินข้าวไก่บ่
ไม่กิน
ไก่ต้มน้ำโค้กเด้ อร่อยมากๆ
ไก่ KFC สิ
บ่แม่น
ใช่แล้ว
ไก่แม่
ไก่ต้ม
ต้มน้ำโค้กนี้ลูก
ทุกคนนี่ก็ประมาณนี้บอกเลยว่าสุดจัดเลยเมนูนี้นะ เป็นสิ่งที่แบบเฮ็ดให้เฮาบ่ผิดหวัง กับไก่ต้มโค้กสูตรของเมืองไทยทุกคน FC ข้อกันเข้ามาไล่
คุณว่าพี่
แล้วเฮาก็เลยจัดให้เลยมื้อนี้นะ เดี๋ยวรอถ้าติดตามคลิปต่อไปว่า พวกเราจะจัดเมนูอย่างทุกคนกับอาหารไทยฝีมือของซาวโซ่นะทุกคน ทุกเมนูบอกเลยว่าสุดจัดจริงๆทุกคนแซ่บแฮงอันนี้แบบเด็ดแฮงเลยว่าพิมพ์ก็บอกว่าเด็ดแฮงทุกคน
แซ่บทุกคน
เดี๋ยวเราจะกินต่อเพราะว่าน้องแทนคุณก็ออกมาแล้วน้องยังนอนได้ทุกคน
แม่
อ่า
อ่ะ วันนี้บ่าวพิมพ์ซาวโซ่กับน้องแทนกุลก็ต้องขอขอบคุณทุกคนหลายๆที่ว่าเข้ามาชมคลิปเด้อขอบคุณในโลกขอบใจเด้อขอบคุณครับโอเค
ใจ คุณกองคุณขอบคุณครับก่อน
ขอบคุณครับไหม อ่ะเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปเด้อทุกคนขอบคุณทุกคนที่เข้ามาให้กำลังใจพวกเราเด้อกับการทำอาหารไทย
จะแล้วสิ
บ๊ายบาย
แล้วสิ
ใจ
ขอบใจเด้อใจ
แล้วสิ